ฉันแน่นอนแหละภาษาอังกฤษก็คืออะไร I นะคะ I อยากจะคืออะไรก็เหมือนกับ EP แรกเลยนะคะ ฉันอยากจะก็จะเป็น I want to something I want to เก่ง I want to เก่ง เก่งภาษาอังกฤษวันนี้นาตาชาจะให้ไปสองคำนะคะ คำแรกวันนี้ก็จะเป็น I want to excel I want to excel in something เก่งเรื่องอะไรอ่ะ เก่งเรื่องภาษาอังกฤษ I want to excel in English โอเค ต่อไปประโยคที่สอง ถ้าเราไม่อยากใช้คำว่า excel ที่แปลว่าเก่ง เราจะสามารถใช้คำว่าอะไรได้บ้างที่แปลว่าเก่งนะ อย่างเช่นค่ะ I want to อะไร I want to be what? Be good at English โอเค full stop I want to be good at English โอเคนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนกัน เราแต่งประโยคเหมือนกัน เพียงแต่เราเปลี่ยนคำว่า excel in มาใส่เป็นคำว่า be good at something นะคะ เราใส่ be เราไม่ได้ใส่ is am are เพราะว่ามันอยู่ข้างหลัง to ไง เราจะไม่ใส่เป็น I want to am นะคะ เราจะใส่เป็น I want to be นะคะ I want to be good at English be good at something แปลว่าเก่งอะไรสักอย่างนะคะ